ในโอกาสปีใหม่ไทยสงกรานต์นี้ คุณพระศรีรัตนตรัยให้คุ้มขวัญ ท่านอาจารย์ด็อกเตอร์ฉวีวรรณ ให้สุขสันต์รับปีใหม่ไร้โรคานะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยนะคะ
คุณทุกท่านค่ะ
ค่ะ
ว่าที่พลตรีหญิง
อ่า
นิรนุชเนตรพุกนะ
ตุลาคมนี้
พี่ตัวนะครับเป็นตัวแทนของน้องๆนะครับได้มา น้อมรับพรจากท่านอาจารย์หน่อย ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้ก็เป็นสิริมงคลน้องๆทุกๆคนที่ได้รับเมตตาจากอาจารย์มาโดยตลอดก็ขอให้ คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองให้ท่านอาจารย์นั้นสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ครับ
สาธุค่ะ
ค่ะ
พี่คุณป้าและคุณยายคุณย่า ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ
เห็นหมดใช่ไหม
ได้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะอายุยืนนาน คิดใครที่เป็นทหารขอให้ได้เลื่อนยศเร็วๆนะคะ ทุกท่านค่ะขอบคุณสำหรับน้ำใจไมตรีของน้องๆลูกๆหลานๆทุกท่านนะคะมีสิ่งใดที่จะให้คุณพี่คุณป้าคุณย่าคุณยายคนนี้ช่วยอะไรได้บ้างบอกนะคะสิ่งใดที่จะช่วยได้ก็จะช่วยเหลือโดยเต็มกำลังค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณนะคะ ในโอกาสนี้ค่ะ เรามีของนะคะมามอบเป็นขนมไทยอร่อยๆจากพวกเราทุกคนมอบให้พี่หน่อยกับพี่จอนด้วยนะคะ
โอ้ของโปรดค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่าทำพิธี
นี่เป็นนี่เป็นของโปรดมาก
ขอให้อาจารย์หน่อยสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะสมหวังทุกประการนะคะ
เอ โอ้ย
ก่อนเป็นอันดับแรก
น้ำตาจะไหล
ใช่ มีความสุขสมหวังทุกประการอายุยืนนานค่ะ
เช่นกันนะคะพี่
คนกตัญญูยังไงก็ต้องมีความสุขได้ดิบได้ดีแน่นอน
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สันวันสงกรานต์ปีใหม่ไทย
สัน สงกรานต์ โช
โชคดีมีชัยทุกท่านเถิดเย้
คดี